สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ ค่ะพี่นิพนธ์
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงไม่ถึงตลาดหุ้น
เอาก็ได้ตลาดหุ้นก่อนก็ได้ค่ะ
ตลาดหุ้นก็ลงมานะครับ1341เนี่ย
ค่ะ
1342แล้วก็ไม่ rebound นะ
ค่ะ
แล้ว volume มากกว่า 29,000แสดงว่า 1,341นะไม่ใช่ bottom นะครับ
ค่ะ
พอสรุปว่าเซ็ตจะลงไปข้างล่างอีกนะฮะ
โอ้ยตาย
ซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะครับ
อืม
เราไม่สามารถบังคับให้เซ็ตขึ้นลงได้นะฮะแต่เราสามารถ
ค่ะ
short ในเกมพอได้
ตายชอบตรงนี้เหรอพี่
นะครับ ก็ถ้าแนว รับตัวนี้ก็จะลง 1,320 1,300 1292อะไรมันแล้วแต่ว่ามันจะลงไปถึงไหนนะครับ
เออไม่เป็นไรไม่ขายไม่ขาย
แต่ สรุปว่ามันหลุดนะฮะมันหลุดแล้วก็คือหุ้นหลายๆตัวเนี่ยนะมันลงมาข้างล่างแล้วพวก
ค่ะ
Big Cap นะ
ค่ะ
อย่างปตท.ก็อีก10 บาทอะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
240นะฮะแต่หุ้นที่ยังไม่ลงอ่ะน่าดูนะ
เหรอ
CPF CPO เนี่ยถือว่ายังไม่ลงนะขายแล้วอาจจะมีส่วนต่างนะครับ
ค่ะ
นี้ เซ็ตถามว่าพวกนี้ rebound ได้ไหม ก็ยังไม่เห็นเรื่องที่มันจะ rebound นะ
ค่ะ
rebound ได้ไหมได้ก็ rebound ได้นะครับ
อืม
มันเป็น sideway down นะฮะแต่กลยุทธ์ทำยังไงก็พยายามถือเงินสดนะฮะถ้าเรามองว่ามันลงไป
ค่ะ อืม
1,300 แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ
อืม
แต่ถ้ามันลงไป 1,200 เนี่ยก็จะเริ่มมีส่วนต่างค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ
จริงๆแล้วลงเท่าไหร่จะไม่มีใครรู้หรอกนะฮะเพราะสาเหตุเนี่ยก็คือต่างชาติเขา
ค่ะ
downgrade เราค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ
อ่า
ลดน้ำหนักการลงทุนที่เราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะขายไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ อืมอืมค่ะค่ะ
ก็เราไปดูตัวที่เขายังไม่ขายระวังนะฮะว่าเขาจะขายในที่สุดนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
เราก็ประคองมาอย่างเงี้ยเราก็ทำได้แค่นี้ฮะ
ค่ะ
ส่วน future เนี่ย TFEX เป็น short อยู่เรา short มาตั้งแต่913 887เรา short มาตลอดนะครับเรายังไม่เคย long เลยนะฮะ
อืม
แล้วก็วันนี้ให้ดูที่852.2นะฮะ ว่าปิดหลุดหรือเปล่านะฮะถ้าปิดไม่หลุดถ้าปิดหลุดแสดงว่าหลุดละนะฮะกลยุทธ์ก็อาจจะต้องรอเด้ง short หรือว่า <coughs> ถ้าหลุด850ก็ <coughs> follow short ไปจำนองเนี้ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของตลาดนะฮะ
อ๋อนี่มันยัง852.8นะคะ อากาศเย็นแล้ว
ใช่แต่ถ้ามันปิดต่ำกว่า 852.2เนี่ยก็แสดงว่ามันจะหลุดแสดงว่าหลุดละใน daily chart หลุดละนะฮะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าพวกนี้มันอาจ จะเปิด gap โดดลงไปเลยก็ได้เหมือนทุกครั้งที่มันทำนะฮะ
อ๋ออ่ะ
หรือว่าอาจจะ rebound ก่อนแล้วก็สุดท้ายก็ค่อยๆ sideway down ลงไปเหมือนที่ท มาก็ได้นะครับ
ค่ะอืมค่ะก็ทางนั้นเองก็คือยังเพิ่งไปช้อนอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมคะขยับดูพอร์ต
ซึ่งครับถือเงินสดนะครับ
ค่ะ
ถือเงินสดเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็พยายามมีเงินสดไว้การเล่นหุ้นลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าเรามีเงินสดอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รอมัน panic เท่านั้นซื้อถึงจะกำไรแต่ถ้ามันขึ้นมาแล้วแล้วมันทรงๆมาเล่นไปไม่กำไรหรอกนะฮะ
ค่ะ เออโอเค
เพราะหุ้นมันเป็นขาลงนะมันต้องรอให้ panic ลงไปนะฮะ
ค่ะ
panic ไม่ถึงว่าลงถ้าตลาดลงพร้อมกันแล้วก็ลงไปซื้อหุ้นตัวใหญ่ๆที่ rebound ได้ดีๆนะครับกลุ่มน้ำมันนะครับ AOT อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันลงทีละตัวเราจะสังเกตว่า ตัวนู้นลงตัวนี้ลงเล่นแล้วไม่กำไรนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องรอให้ตลาดมัน
ค่ะ
panic ถ้ามันไม่ panic เราก็อยู่เฉยๆนะครับ
ตอนนี้ไม่ panic ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่เรียกว่า panic นะฮะ
ค่ะ
เพราะวันนี้ก็เปลี่ยนกลุ่มลงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เปลี่ยนกลุ่มลงเพราะว่าวันนี้กลุ่มสื่อสารไม่ได้ลงนะฮะ
อืมอืม อืม
panic เนี่ยไม่ถือว่ามันจะลงทุกกลุ่มเลยนะมันเป็นวันที่น่าซื้อหุ้นเพื่อเล่น rebound นะฮะ
อืม
เพราะก็อย่างน้อยได้กำไร 10% 15% เขาซื้อถูกตัวนะฮะแล้วก็ใหญ่เนี่ยมันก็สามารถที่จะได้เต็มที่นะครับ
ค่ะค่ะใช่เพราะว่าดีแท็กยังยืนอยู่นะคะวันนี้แจ๊บยืน
ดีแทคก็ลงมาถือว่าหลุด 45 แล้วนะ
อืม
ราคาที่เขาซื้อขายกันตอนที่เขาเทคโอเวอร์ก็44 บาทใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ก็ลงมาที่ราคาแถวๆนี้ละนะครับ
อืมอืม
ดีแทคแอดวานซ์ดีทันนี่ก็ยังยืนได้อยู่เพราะว่าลงมาค่อนข้างที่จะมากนะฮะ
ค่ะค่ะอ๋อ
แต่สังเกตว่าวันนี้เขากลับมาขาย CPO ขาย CPF นะฮะ
ค่ะ
ขายปูนใหญ่นะฮะเขาปูนใหญ่นี่ก็ถือว่าราคายังไม่ลงนะ
อืม โอ้โห
442 นี่ถือว่ายังไม่ได้ลงนะครับเพราะปูนใหญ่ราคาสูงสุดก็500ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าเทียบปตทก็380ปตทลงมา200กว่าแล้วปูนใหญ่ยังไม่ได้ลงนะครับ
โอ
แล้วหุ้นที่ยังไม่ได้ลงเนี่ยเราต้องระวังว่าเขามีรูมที่จะขายได้ค่อนข้างที่จะเยอะเมื่อเขาวิเคราะห์แล้วว่าเราไม่มีเงินเนี่ยนะฮะเพราะสิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะ
้ อ๋อ
short against port เขาจะขายหุ้น short ออกมาแล้วก็ short TFEX
ค่ะ
นะครับคือเขาเร่งขาลงแล้วนะฮะ ตราบใดถ้าเรายังไม่โชว์ว่าเรามีเงินนะเขาก็จะกดลงไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้มันเป็นเกมในตลาดทั้งโลกอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะแต่วันนี้เรามีอีเวนต์เรื่อง
แต่พอดีเราเปิด
Thailand Focus ก็เอาไม่อยู่ใช่ไหมคะ
เรามีเงินหรือเปล่าล่ะอยู่ที่ว่าเรามีเงิน
ค่ะ
แล้วถามว่าเราทำขึ้นไปได้ไหม
ค่ะ
สุดท้ายนี่ก็คือว่าในมุมมองเนี่ยในภาพถ้าฝรั่งเขามองแบบเนี้ยเขาก็มองว่าสุดท้ายในกำไรของเรา มันจะลดลงนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเขาอาจจะมองผิดหรือมองถูกก็ได้นะฮะแต่เขาไม่เคยมองผิด
อืม
นะครับ
ค่ะ
เขามองถูกทุกรอบนะฮะ
อืม ตาย
ที่เขามองถูกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนกำหนดนะฮะ
ค่ะ
เขากำลังเป็นคนกำหนดปัจจัยให้เรานะฮะ
อืม
ก็คือการที่เขาขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเขากำหนดปัจจัยให้ emerging market เนี่ยยังไงตลาดก็ไปไม่รอดอยู่แล้วนะฮะเพราะเงินจะไหลออกนะฮะเพราะเงินไหลออกเนี่ยมันจะไปพันทั้งหมดแล้ว เราค้าขายอยู่นะเราไม่มีเงินทุนหมุนเวียนออกไหมฮะ
ค่ะ
ยังไงเราอาจจะขายได้ดีมีกำไรแต่มันไม่มีเงินหมุนเวียนสุดท้ายมันก็จะทรุดลงเขาบังคับเรานะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
แต่เราก็ต้องดูว่า PE เราก็ 22 24นะ
อันนี้ PE ปีนี้นะ
PE เราก็สูงนะ
PE ปีนี้นะ
ก็ PE ปีหน้าที่เราพูดถึงก็14 15เนี่ยเพราะว่าเรา
ใช่
คาดการณ์ว่ากำไรของตลาดเป็นร้อยเป็นร้อยถูกไหมฮะแล้วถ้าออกมา90อะฮะ
ค่ะ อ๋อ
เราคาดนะครับแต่ถ้ามันออกมา90ล่ะ
อืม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 ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าใครคาดผิดคาดถูกนะเราเองต้องคาดให้สูงอยู่แล้วเพราะว่าเราติดหุ้นกันทั้งประเทศใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเราจะพูดอะไรเนี่ยเขาก็มี research ของเขา
อืมอืม
เขาก็ไม่ได้สนใจว่าเราจะพูดว่าอะไรเราจะออกข่าวมา
อืม อืม
นะครับเราจะไปทำโครงการนู้นรัฐบาลจะอนุมัติโปรเจกต์ 1.7 ล้านล้านอะไรแล้วแต่เขาไม่สนใจทั้งนั้นเพราะเกมของเขาเนี่ยเขาเล่นทั้งขึ้นทั้งลง
ค่ะ ค่ะ
ว่าขาลงเขาเล่น
อ๋อ
short นะฮะขาขึ้นเขาเล่น long เขาไม่ได้สนใจอย่างอื่นแล้วก็กำไรค่าเงินนะฮะ
ค่ะ
คือเราต้องอ่านเกมของเขาประโยชน์ของเขาให้ออกไงฮะ
เห็นบอกว่าเขา
เราไปมองว่าเขาซื้อหุ้นเพื่อขายแพงเนี่ยไม่ใช่นะเขาไม่ได้เล่นแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเห็นบอกว่าในส่วนของทางด้าน future เขาปิด position ทางด้าน short ลงเตรียมที่จะเปิด open long ขึ้นมานะคะในส่วนต่างชาติ
เขามีเมื่อวานเขา long มานิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แล้วเมื่อบ่ายใคร short 13,000สัญญาออเดอร์เดียว
เออเนาะ13,000สัญญา
ใคร short นะฮะ
ไม่ได้ long ใช่ไหม
short
อ๋อเหรอ
เขายังถือ position short อยู่ตอนนี้นะครับนับถึงเมื่อวานเนี่ยประมาณ 28,000 สัญญานะฮะ
ค่ะ
ถ้าเขาเตรียมจะปิดเนี่ยคือจริงๆเนี่ยเขาไม่มั่นใจเท่าไหร่แล้วว่าเขาจะกดเราลงหรือเปล่านะฮะ
ค่ะค่ะ
เขาก็ไม่มั่นใจหรอกนะฮะ
อืมอืมอืม
แต่เท่าที่เขาทำนะฮะเราสังเกตว่าเขาจะทำในช่วงบ่ายช่วงเย็นนะฮะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งเขาก็ประสบความสำเร็จตลอดนะฮะ
กดได้ใช่ไหมฮะ
กดได้อยู่แล้วทำเร็วๆนะเพราะว่า
อืม
เราไม่รู้ว่าเราจะรับของแพงไปทำไมที่เราพูดเนี่ยฮะเรารู้ว่าเราทำเซ็ตที่ไป
อืมอืม
1,500 เนี่ยเราก็ไปติดกันเองอีก เงินเราก็ยิ่งหายไปเรื่อยๆนะครับ
พี่ พี่หน้าพี่เห็นครึ่งหน้าเอาหน้ามาเต็มเต็มอันนั้นแหละนั่นแหละ อุ้ย เห็นแล้ว โอเคแล้วส่วนทองคำแล้วคะพี่อ่าหายไปครึ่งหน้าอ่ะ
ทองคำเนี่ย
ค่ะ
ทองคำถ้าคืนนี้ขึ้นนะครับก็จะเป็นผ่าน 1,070 นะก็จะขึ้นเลยเพราะ indicator ของทองคำเนี่ยมีแท่งเขียวมา2แท่งแล้วนะฮะแล้วก็
ค่ะ
RSI เพิ่งผ่าน30ขึ้นมานะครับทองคำท่านนี้เป็นท่าที่ขึ้นต่อนะครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นต้องทำยังไงคะถ้าขึ้น
ตลาดปิด ทองคำเป็น long อยู่นะฮะเราไม่เคยให้ short นะ
โอเค
ถึงแม้มันจะลงไป 1,050 เป็น long นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่มีใครเสียหายอะไรนะฮะ ผม
อืม
ว่า long ตรงนี้ถ้าค่าเงินบาทอ่อนด้วยเนี่ยเขาจะเข้าทั้งสองทางเลยนะฮะ
อืมอืมอืม
ตอนนี้ตลาดปิดแล้วก็หลุดนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
1339นี่ถือว่าหลุดทุกแนวนะฮะ
อ๋อเดี๋ยว139โอเคแล้วไงต่อคะ
ใช่ไหมครับปิดแล้วใช่ไหมครับ
ฟิวเจอร์
1339ถือว่าหลุดละ
ค่ะ
ฟิวเจอร์ก็ปิดอยู่เท่าไหร่ครับตอนนี้
352.5ค่ะ
ฟิวเจอร์ตอนนี้เท่าไหร่ฮะ ยังไม่ปิด
352.5 ยังค่ะ
มันปิด 3
8853
ถ้ามันปิด852.1นะแสดงว่า มันหลุดนะฮะ
ตอน
แสดงว่า future หลุดด้วยตอนนี้ future ยังไม่หลุดนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่หลุดก็พรุ่งนี้ก็ rebound ได้แต่สุดท้ายก็หลุดอยู่ดีนะฮะ
อ๋อฮะฮะฮะ เออเออ ตายตาย
คือเอาเป็นว่าใครถือ short มาเนี่ยก็โอเคไปนะฮะ
อืมอืม
แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องมา open short แถวนี้การ rebound ขึ้นไป860มันเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ อืมอืมอืม
แต่ถ้าหลุด850เนี่ย ก็สามารถ follow short ได้เลย พรุ่งนี้เช้าเปิดมาเห็นต่ำกว่า852อันนี้
ค่ะ
follow short ได้เลยนะฮะทำได้หน้างานต้องดูหน้างานเพราะว่ามา short แถวนี้มันเสี่ยงนะเพราะมันลงมาเยอะแล้วนะครับแล้ว
ค่ะ
short มา913นี่853นะคุณมอน
ค่ะ
60จุดแล้วนะ
ฮะ
60จุดนี่ไม่ถึงว่าใคร short มานี่กำไร 100% ของเงินลงทุนแล้วนะ
ค่ะ
แล้วเราจะมา short แถวๆนี้เหรอ
อืมอืมค่ะค่ะ
ถูกไหมครับ ถ้าจะ short ก็ต้องรอให้เด้งก่อนแล้ว short หรือไม่ก็ต้อง follow short แล้วก็ลงไปปิดเร็วๆนะครับคงไม่ใช่มา
อ๋อฮะ ค่ะ
short แถวนี้แล้วรวยเป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะค่ะ โอเค
นะครับ
อ่ะได้ได้ติดตามพรุ่งนี้แล้วตอนนี้พี่นิพนธ์เป็นยังไงบ้างคะอากาศที่โน่น
ก็อากาศก็เย็นสบายดีนะฮะรู้แล้วทำไมคนชอบมาอยู่ลอนดอน
ทำไมคะ
คืออากาศเขาจะเป็นแบบนี้ทั้งปีเลยนะฮะประมาณสัก15องศา10องศานะครับ
อืม อืม
แล้วก็จะมีร้อนอยู่เดือนเดียวคือเดือนกรกฎาคมนะฮะแต่ที่นี่มีแฟชั่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าหายแล้วจะหากันไม่เจอนะฮะ
ทำไมคะ
เพราะทุกคนก็ใส่ชุดดำหมดเลย
โอ๊ยตายแล้วใส่หมวกถักปักเป็นชื่อพี่ไปเลย
หายแล้วหาไม่เจอ มี
เออเออ
ฮะก็เวลาหายแล้วเอ้ยอยู่ไหนจะหาไม่เจอมันจะดำไปหมดเลยนะฮะ
อ๋อเหมือนกันหมดนะอ้วนผอมเท่ากันหมด
แล้วก็ ใช่ใช่เหมือนกันหมด
แล้วไปเที่ยวไหนคะวันนี้
ใช่ นะครับ วันนี้ไปบักกิงแฮมฮะ
ค่ะได้ค่ะ
นะครับ
แบตพี่ม่อนหมดละอ่ะได้ค่ะพี่นิพนธ์ขอบพระคุณนะคะ
โอเคนะครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ